สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม Robert Pirès นะฮะ เวอร์ชั่นตำนานนะครับผม นะฮะ ค่าพลังวิวตันที่ เก้าสิบเอ็ด นะ ก็ไม่ได้เยอะนะ ก็แต่ตำแหน่งเนี้ย ผมว่าเป็นตำแหน่งที่เล่นง่ายนะ เป็นตำแหน่งที่เล่นง่าย ส่งสั้นเปิดบอลได้ก็โอเคแล้วนะ ตำแหน่งเนี้ย จริงๆ นะ มา Robert Pirès นะฮะ มีทำเกมรุก เก้าสิบ บอลโทรน เก้าสิบสาม เลี้ยงบอล เก้าสิบสาม ระบบตัว แปดแปด ก็ไม่น่าเกลียดนะ มัน มันโหดเลยเนี่ย ดูดิ ทำเกมรุกตั้ง เก้าสิบ นะ ส่งสั้น เก้าสิบ ได้อยู่ เปิดบอล แปดหก จบสกอร์ แปดเก้า ก็จบสกอร์ได้นะ ความโค้ง แปดเจ็ด ปั่นโค้งได้ สปีด เก้าสิบเอ็ด สปีดต้น เก้าสิบ ความเร็วได้นะ มันได้อยู่ มันได้อยู่ ปิเรสนะครับผม stamina แปดห้า แอบน้อยไปนิดนึงตำแหน่งนี้ <laughs> นะ แต่ดูรวมๆก็ได้อยู่นะ นะ แต่ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้สูงมาก แต่ก็กลางๆ แต่ก็ได้หลายอย่างนะผม เกมรุกครองบอลส่งสั้นเปิดบอลจบสกอร์ความโค้ง stamina ก็ถือว่าได้ ได้หลายอย่างนะ แต่อาจจะไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะครับผม มา สกิลก็จะมี double touch ครับผม นะ มีสกิลชิปบอลนะ มีเอ่อ สกิลตอกส้นนะ ยิงโดยไม่ต้องจับบอล และบอลจังหวะเดียว สกิลแทงบอล นะฮะ เปิดบอลจากริมเส้นนะผม เปิดบอลพุ่งนะฮะ แล้วก็ส่งสั้นให้แม่นยำขึ้น แล้วก็สกิลเรียกฟาวล์ นะครับผม ปิเรสนะฮะ มา จับลงสนามนะครับผม โรเบร์ต ปิเรส Open Challenge มา Open Challenge อยู่ไหนวะ <laughs> อันนี้มั้ง มา โอเค นะฮะ ไปครับผม ลุยฮะ โอเคครับผมมา
Well, what a lovely,
เกมแรกสำหรับโรเบร์ต ปิเรสนะครับผม
lovely day. Absolutely glorious weather here as we welcome you to
ปิเรส ปิเรสเกมแรกนะฮะ จะเล่นได้หรือเปล่าตำแหน่งนี้ เพราะว่า ตำแหน่งนี้เล่นง่าย
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
นะ เป็นตำแหน่งที่เล่นไม่ ยากนะครับผม นะ ออกแนวเกมรุกแล้ว ก็กองกลางใน
They've been talking about this one for a while, and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
ตัวนะ เป็น ตำแหน่ง แอลเอ็ม เอฟนะครับผม ขึ้นเกมสุดเหมือนกันนะปิเรสเนี่ยมา
You should have seen the
มาเลยฮะ
roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
ฝากแล้วก็ ชิงโอ้โห มาถึง ก็ได้เลยฮะ โอ้โห มาอย่างนี้ต้องยิงเองว่ะ
It has been bumper to bumper traffic.
มุมนี้ต้องปั่นโอ้โห
For goal!
เชี่ย นะ
Completely incredible reputations for precisely the reason we've just seen.
มาได้เลยว่ะ นะผมถ้ามานี้ต้องยิงเองเท่านั้น นะ อื
They have a habit of making their presence felt,
ม ทำเป็น เล่นไปนะ ผม
and here we are, early stages.
ตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่เล่นไม่ ยากนะเล่น
He struck one,
ง่ายๆ นะ
and he's gone for it!
เป็นตำแหน่งที่เล่นง่าย คือมันไม่มีอะไรมากเลย มันไม่ต้องไปใช้ทักษะอะไรเยอะตรงเนี้ยนะแค่แบบต่อบอลให้เพื่อนอย่างเงี้ยได้เลย
Hoists it forward.
นะมา
Cruyff.
เดี๋ยวครับผม มาเอ็มปัปเป้ไปปิเรสครับผม
Mbappe.
ปิเรสยกมาปัปเป้ลูกนี้ค่อนข้างสวย
Pires. Pires. Pass.
บอลลงได้ครับผม อื้อหือ บึก อ่าเจอแบ็คเคนบาวเออร์นะฮะ
And he's there to hook it away.
In Munich, grab the equaliser and we're all square.
ที่ปิเรสฮะ ฝากที่ปัปเป้ปัปเป้ยังได้อยู่
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent.
ปิเรสวิ่งแล้ว ลูกนี้ มาเปิดโ ค้งๆโยนครับโมงอุ้ยเคียเล่นท่ายากซะแล้ว
Tries a shot! It's broken and they've been caught out here.
<laughs> เล่นท่ายากซะแล้วฮะ ยังทันอยู่ยังทันอยู่ นะครับผม
And it's Shaw.
ยังทันอยู่ฮะมาปิเรส
Pires.
เปิดโค้งๆอีกครั้งปัปเป้โอ้โหไม่ถึงได้ยังไงวะปัปเป้นั่นน่ะ เนี่ย
Well, when the options aren't quite present in the box, it's the crosser's interest to, uh,
ยังได้อยู่ ฮะ <laughs> ยังได้บอลอยู่
to hold on for the support.
ครองบอลอย่างเหนียวแน่น
Beckham.
มาที่ลูกชอแล้วก็เทมาที่ปิเรสครับผมลูกนี้ลองเปิดอีกที
Pires.
ปั๊บเป้โอ้โหมันล้นได้ไงวะ
Now the cross.
เนี่ย เดี๋ยว ไม่เข้าบอลเลยหนุ่ม
There's been quite a few crosses coming in from that left-hand side.
โอ้โหล้นว่ะทุกคน
Pires clearly looking the key component now with the concentration on width.
หรือ ว่าปั๊บเป้มันไม่หมก วะ หรือว่ามันล้นจริงๆวะ มาปิเรสฝาก
Really unconvincing right now.
ปั๊บเป้
It has to start in defence.
ได้ไหมเข้าขวายิงโอเคมา
Oh, really?
แม่เปิดหลายข้างปั๊บเป้มงไม่ถึงอะเป็นไรวะ
They hit the front.
ทุกคน หรือเปิดไม่ดีแต่เปิดดีนะ
That is about as cool as they come.
ก็เปิดก็ค่อนข้างแม่นนะแต่ ไม่
He picks his spot expertly.
แม่นิดเดียวมันนิดเดียว อะนะฮะ
Now that's what I call finishing, right in the corner.
มา แต่ก็ได้ยิงไปหนึ่งครับผมปีเรสนะฮะ
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
ทำเป็นเล่นไป ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้นะไม่ ได้ใช้เลยแหละ
That's a cracking goal.
นะ เป็นนักเตะที่ไม่ได้ใช้เลย ไถมาปั๊บไปลูกนี้หลุดมาเลยฮะ
So we have a breakthrough.
ใส่ก่อน ไหมส่ง
Now how will things develop from here?
น่าจะยิงไปเลยลูกเมื่อ กี้
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
นะครับ ผม เอาวะ ขึ้นมัน นะฮะ เสียดายปั๊บเป้นะครับผม
They've played it short.
มาที่ลูกชอ มาอาโนครับผม ปัดเข้าในมาอินเนสตากระชากขวายิง
Iniesta.
หนึบเลยว่ะโอลิเวอร์คานนะฮะ โอเคผมจบ ครึ่งแรกฮะสำหรับโรเบบิเรสผมยิงไปหนึ่งนะ
Whistle for half-time. Really good half of football, three goals, and just one
แล้วก็ทำเกมให้ปะเป้ยิงอีกหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะ
left.
นะตามที่ผม บอกตำแหน่งเนี่ยมันเล่นไม่
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
ยากนะครับผม
I mean, from what we've seen
แค่เปิดบอลได้ครองบอลส่ง
so far, both sides have provided ample evidence that
แบบ ต่อบอลให้เพื่อนได้ ก็โอเคแล้วตำแหน่งเนี้ย จริงๆใครๆก็ยืนได้นะ
they can add more goals, and I'm sure they're in them
นะ มาที่ปีเรสครับ ผม
that the next one
ฝากปะเป้ฮะ ปะเป้เอามาคืนลูกนี้ไป
will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see
ไปแล้วก็
how the teams come out for the next period.
ยกมา
Well, it's still anyone's game, as, as both sides have shown they have goals in them.
นิดเดียวอีก แล้วนะ ไม่ถึงสัก ที ปีเรสกับปะ เป้น่าจะไม่เข้ากันว่ะทุก
As for the next one,
คน
should it arrive,
เนี่ยปีเรสกับเอ็มบัปเป้น่าน่าจะ ไม่เข้ากันดี
that may have a bigger bearing as to...
เฮียมาผม มาที่ปิเรสฮะปิเรสปิเรสล็อกล็อกวนเข้าไปไป เอายังได้อยู่ฮะ เอาเสียฟาวเฉย
Oh, he's fallen there, it's a free kick.
เนี่ย มาที่ปิเรสครับผม
Pires,
ฝากให้ปะ เป้ฮะปะเป้รอปิเรสวิ่งไปครับผมโอ้โหไปชนกันเองอีกแล้ว
made his mark on this game. Pires.
แม่งเอ้ยปะเป้ปิเรสผมว่าไม่เข้ากันว่ะ จริงๆไม่เข้ากันว่ะไอ้สองคนนี้นี่ เนี่ยขัดขัดกันไงไม่รู้ ขอลองเปลี่ยนตัวดูก่อน ไม่ไม่เข้ากันจริงว่ะถ้าโรนลโดมันจะไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าเป็นโรนลโดนะ ตอเรสมา เนี่ยปะเป้ปิเรสไม่เข้ากัน หลายจังหวะว่ามันวิ่งชนกัน <laughs> เนี่ยถ้าเป็นโดยืนหน้าหน้าหน้าเป้านะคือไม่เข้ากับทุกคนได้หมดแหละมาเจเนสตาครับผม
Both sides are strong and well matched, and I think you need to be a good player to be out there.
โดนครับฮะ อาทิตย์ ตอเรส กับ ปิเร สยิง ตรงนี้ซ้ำแล้วก็ซ้ำเอาดิครับโอ้โหได้ซ้ำกันหลายรอบนะ ได้ซ้ำกันหลายรอบนะครับผมโอเค มาโอ้โหยิงแม่งก็ไม่ได้ยิงแรงนะไม่ ได้ยิงแรงแต่ก็
Well, he was never going to miss from there.
เล่น ทางได้ดีเหมือนกันนะ
Well, as they say, Peter, if you don't...
นะ พอได้ปัดอยู่ ลูกชอครับผม ฝากอินเนสตาแทงมาที่ปิเรสลูกนี้เชียร์เหนื่อยแล้วได้เปิดโค้งๆ
Iniesta. He's got options out wide. Pires.
ยิงเรียบร้อยไหมโอ้โหไม่เข้า
Oh, shot it chance!
อยากจะโยนโทรศัพท์ทิ้ง เหลือเกิน
Cleared without complication.
นะ โอ้โหยังไม่เข้าฮะ
Fourth official showing that there will be three minutes of added time.
ยังไม่เข้าฝาก ตอเรส โอ้โหล้ำหน้าไปแล้วฮะ
Just the question of running down the clock now.
โอ้โหยังไม่เข้านะ แต่ตอเรสน่าจะได้อยู่นะน่าจะยืน คู่กับ
The assistant referee has his flag raised for offside.
น่าจะเล่นกับปิเรสได้ดีกว่าเอ็มบัปเป้นะผมว่านะ นะ ลูกนี้น่าเสียดาย เสียดายเสียดาย
Alexander Arnold.
โอเคครับผมอยู่ที่ สามสองนะ
That's that.
ยิงไปหนึ่งสำหรับโร
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
เบร์ตปิเรสครับผมเกมนี้โอ้ถือว่าโอเคมากเลยนะ
Just one between them.
เดี๋ยวต้องหาคนที่แบบ เล่นเล่นกับเล่นด้วยกันได้ดีอ่ะ
Well, that's all of that, Jim. What are you thinking? Well, opening is a good tone setter for a football match.
นะถ้าโด ไม่ใช่ปัญหาแต่โดผมไม่ได้ลง มาไงปัญหาเอ็มบัปเป้ได้
That was it.
ไปครับผมนะ
First minutes, first shot, first goal,
ไปยิงไปหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งนะผมโรเบร์ตปิเรสก็
and it set them up. Well, that's all from us.
ยิง หนึ่งไม่ได้แอสซิสต์ว่ะ นะผมโอเคแล้วผมไปต่อ
Thanks very much, Jim.
เกมที่สองนะไป
It's a very good day to you from both of us.
โอเคผมมา ต่อเกม ที่สองนะสำหรับโรเบร์ตปิเร
Well, we have the most perfect day for you.
สนะครับผม
A warm hello in every sense of the word.
เกมแรกทำได้ค่อนข้างดี นะ
The sun is out and football has
ยิงไปหนึ่ง เม็ดนะครับผม ทำได้ค่อนข้างดีนะมา
a special place on this most idyllic of days.
ต่อเกมที่ สองเจอบาเยิ ร์นนะโอ้โห บาเยิร์นแต่ละ คนของ
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long.
นารูเมนิเก้ด้วย นะมา ลุยครับผม
And it could not be more beautiful.
ที่เบค แฮมอะ มาที่ปิเรส
Pitch looks terrific.
ฝากก่อน
The players are ready to get started,
ฝากแล้วก็ ฝากคืน แล้วก็ไทยมาที่เบคแฮมค่อนข้าง
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
สวยมาอุ้ย ติดนิดหน่อยเบคแฮมไอ้หนุ่มเอาให้ได้โอเคเกือบเสียแต่ยังไม่เสีย มาที่ปิเรส
This one of the great amphitheatres of the game.
เอามาที่คริส เตียโน
You are welcome to it
โด ล็อกมามาปิเรสครับผม ปิเรสไปเปิดก็ได้นะ
and indeed to one of the grandest fixtures.
จริง ล็อกเข้าในก็ยังได้โอ้โหสวย
We have already started here.
มาก เปิด
Jim, who do you reckon is pivotal?
นะความเร็วแม่งใช้ได้เลย นะผมความเร็วใช้ได้เลยฮะ
Yeah, I'm not sure that words can do this fella justice, Peter.
มา เปิดเข้าไปเลยแล้วกันนะ
Lionel Messi is one of the, the all-time greats, that's for sure.
โอ้โห มึงก็ นะ รีบกดเกิน
Capable of,
โค้งเข้าไปฮะ
but stopping him's a, a very different matter.
อาโน ได้มุงไหมยังครับผม
This opposition defence
ปีเรสมาอย่างงี้กระ
will not be looking forward to this one, I can assure you.
ชากไปก่อนอุ้ย ฟาวสวย
Whistle's gone, that's a foul.
<laughs> นะผมเรียกฟาวได้หนึ่งทีฮะแม่งกะ กระชากไปยิงซะหน่อย
Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal there.
แม่มาบังกันได้นะผม จังหวะนี้ โหต้องเป็น ต้องใครยิงอ่ะก็ต้องเมส ซี่อยู่แล้ววะ
Peter, the keeper knows that even if his wall is perfect, it doesn't serve as any guarantee here.
หรือว่าจะเป็นเบคแฮมวะ เดี๋ยวนะ ผมมีเบคแฮมอยู่นะ ระหว่างเมสซี่กับเบคแฮมเบคแฮมดีกว่า
He's shaping up to have a crack from here.
มุมนี้ต้องเบคแฮมวะ มุมนี้ต้องเบคแฮม แต่มันจะเข้าไหมโอ้โหไม่น่าเข้า ไม่น่าเข้านะนั่นไงโอ้โหลากขนาดนี้
Beckham! Oh, lots on that one, but he couldn't find the target.
น่า เสียดายรีบไปหน่อย ต้องฝึกยิงฟรีคิกเยอะๆช่วงนี้นะผมไม่ได้ยิงนาน มาที่โกเรสกาผม
Goretzka.
มาที่ปิเรสฮะปิเรสเห็นเพื่อนวิ่งแล้วเปิดไปเลยลูกนี้โรนัลโดว่ะ
Pires drives it forward.
เจอวาราน วารานสูงกว่านะพอกันแหละแต่วารานมันเกมรับดีไอ้หมอนี่ มา เสียบสวย โอ้โห แม่นด้วย
Look who's there doing the defending.
มาดีคือมาดี มาโอ้
That is as far as they're going to go.
ดีทุก อย่างนะอุตส่าห์ชม เนี่ย มาฝั่งนี้มาปิเรสทำไมดูส่งบอลอย่างนั้นวะ
He's left his man.
ไม่เข้าใจ
Example.
มาที่ ปิเรสครับผม ฝากก่อนฮะ มาที่โดโดไปครับผมปิเรสไปแล้ว
Shaw.
ฮะ
Now it's Pires.
ปิเรสปิเรสโยน ครับอยู่ข้างบนเตะเชียร์ส่งอะไรของกูวะเนี่ย
He's got away. Cristiano Ronaldo.
โอ้โห ส่งอะไรวะ
Assistant referee has his flag raised for offside.
เดี๋ยวนี้ผมส่งบอล ไม่ไม่ก็ไม่ตรงคนอะเดี๋ยวนี้บ่อยมากเลยนะไม่รู้เป็นไร <laughs> ส่งบอลไม่ตรงคนนะ เสียโอกาสยิงเลยฮะ โอเคผม จบครึ่งแรกฮะ
Referee's had a look and he's blown his whistle for half-time.
ยังอยู่ที่ หนึ่งไม่ใช่หนึ่งสิยังอยู่ที่ศูนย์ศูนย์
The other team has broken through, but it won't go
นะครับผม ศูนย์ ศูนย์แม่เดี๋ยวนี้ผมส่งบอล
time. Been an interesting game up to now.
ผิดคน บ่อยมากเลยนะ จะส่งให้โยนครับไม่ไปส่งกลับหลังให้ดูอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นบ่อยมากเลยอ่ะ
Still
เนี่ย
interesting half,
เป็นบ่อยมากไม่รู้
just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break.
เป็นไรนะ นะ มา มาที่รูเบ ปิเรสครับผมฝากให้ดูฮะดูฝากปิเรส
Nil nil. The action has already resumed here.
แล้วก็ ยกเนี่ยพอจะเปิดให้ดูนะเนี่ยลูกเนี้ย
So deadlock still as the second half begins.
แต่ไม่ไปไกลเฉย เลยอ่ะ เนี่ย จะยกให้ดูสั้นๆนะแต่แม่งถึงโยนครับตลอดเลย ปกติก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้นะ
Shaw.
มาที่ลูกชอผม ชอเบคแฮม มาที่คริสเตียโนฝากปิเรส
Beckham. Ronaldo plays it out to the wing.
ลูกนี้ไม่ น่าพลาดนะโอเคเปิดตรงคนนะแต่ไม่
Pires tries to stroke it through.
ถึง <laughs> นะเราเนี่ยเปิดตรงคนแต่ไม่ถึงนะ มาที่ปิเรสครับผมฝากให้โกเรสกามาที่โด
Beckham. Now it's Cristiano Ronaldo.
โดฝากปิเรสแล้วก็แทงมาลูกนี้ ไป
Now it's Cristiano Ronaldo.
ไป วารานอีกแล้วฮะโอ้โห ชิงมาอย่างสวยแม่งติดวารานตลอดเลยอะนะ
Deco trying to win this.
โกเรสกาผม
It means an awful lot, obviously.
มาที่เบคแฮมอะ มาที่โด โดไปที่ปิเรสครับผม เตะบอลเยียวเตะยังได้อยู่ฮะ
Pires
มาปิเรสเข้า ใน เข้าใน
gets away from his opponents.
ปัดกลับมาที่โรนัลโดโอ้โห
And the shot!
ลูกนี้ชนคานอีก เนี่ย ยังไม่ได้นะครับผม โอ้โห โอเคผมเกมนี้อยู่ ที่ศูนย์ศูนย์นะ
And time is up. Well, it looked nil-nil from a fair way out.
แหมเกมค่อน ข้างตึงนะ
Little craft or guile or penetration.
เกมค่อนข้างตึงนะ ฮะเกมนี้ ศูนย์ศูนย์ว่ะ
Defence is largely untroubled.
ทำอะไรกันไม่ได้เลย
It's goalless.
นะ
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
เป็น วารานที่ยอมรับเลย ว่าวารานไม่สุดจริงเกมเนี้ย
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a, a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
สุดมากวาราน เนี่ย นะเป็นโรนัลโดครับผมเมสซี่แล้วก็ปิเรสครับผมทำได้ดีเหมือนกันนะ นะ ถือว่าคู่กระโดได้ดีเหมือนกันนะปิเรสนะครับ ผมแต่โอ้โหจังหวะหลายๆอย่างอ่ะ
Well, that's the lot for now. Thanks to you, Jim, and goodbye.
มันนิดเดียวทุกคนนะแต่ก็ถือว่าผ่านนะโรเบิร์ตปิเรสเปลตันก็เก้าสิบเอ็ดนะไม่ได้เยอะนะแต่เป็นนักเตะที่เล่นง่ายนะ เป็นตำแหน่งที่เล่นง่ายก็เลยแบบเอาจริง ตำแหน่งเนี้ยมันเล่นง่ายสุดแล้วผมว่านะ นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.